สอง หลักการรักษา Office Syndrome ให้หายขาดนะครับ หนึ่ง ปรับพฤติกรรมได้ สอง ออกกำลังกายเป็นนะครับ เรื่องแรกเนี่ยปรับพฤติกรรมได้เนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกว่าง่ายมากแต่ยากที่สุดบางคนใช้คำว่าง่ายคือยากบวกง่ายนะครับ เพราะว่าเราเป็นพฤติกรรมแบบนี้มาประมาณ สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีแล้วแต่อายุคนนะครับ แต่ให้ปรับภายในวันสองวันทำไม่ได้หรอกครับ ต้องใช้เวลาปรับอย่างน้อยเนี่ย สองสาม สัปดาห์ขึ้นไปนะครับ ให้อยู่ในจิตใจของเราเลยนะครับ เช่นการนั่งอ่านหนังสือนะครับ ก้มอ่านหนังสือนะ ดูดูคอม ดูมือถือ ดูเอกสารเนี่ยก้มอ่านเนี่ยครับ ขออนุญาตอ่านข้างๆให้เห็นนะครับ ก้มอ่านแบบนี้ให้เรานั่งตรงๆนะครับ อ่านตรงๆนะครับ เป็นต้นนะครับ มันก็จะค่อยระลึกต่อไปได้เรื่อยๆว่าพยายามนั่งตรงไว้นะ นั่งตรงไว้นะนะครับ เรียกง่ายว่าพยายามทำให้คอตรงตลอดนะครับ หรือถ้าจำเป็นจริงๆนะครับ เนื่องจากโต๊ะอยู่ด้านหน้านี้และคอมอยู่ด้านล่างนี้ต้องก้มในการทำงานนะครับ ก็อนุญาตให้ก้มได้เนี่ยแค่ครึ่งชั่วโมงครับ ครึ่งชั่วโมง แล้ววางมือเลยครับ ทำงานอยู่เนี่ยวางมือเลยครับ ใช้เวลาอีกครึ่งนาทีนะครับ บริหารกายนะครับ เข้ามาในครึ่งที่สองคือออกกำลังกายเป็นคือบริหารคอนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาทางกล้ามเนื้อ Office Syndrome คือ upper trapezius เกาะที่บ่าทั้งสองข้างนะครับ ก็เกินการยืดบ่านะครับ ยืดบ่าซ้ายขวานะครับ หลังจากพักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ให้มาทำแบบนี้ต่อแค่ครึ่งนาทีพอนะครับ สูตรก็คือใช้การ ทำงานพักทำงานพักเนี่ย ครึ่งชั่วโมง ครึ่งนาที ครึ่งชั่วโมง ครึ่งนาทีนะครับ หรืออาจเรียกสูตรนี้ว่า สามสิบ นาที สามสิบ วินาทีก็ได้ครับ แล้วแต่ใช้สูตรไหนได้หมดเลยครับ เหมือนกันครับนะครับ ก็คือทำงานและพัก ทำงานและพัก ดังนี้เนี่ยถ้าอยากทำงานต่อเนื่องช่วงเช้า เก้าโมงเช้าถึงเที่ยง สามชั่วโมงนะครับ ก็ทำ ทำและพัก ทำและพัก ทำและพักเนี่ยหกรอบนะครับ งานไม่เสียครับ เพราะเสียเวลาแค่ครึ่งนาทีประมาณ ห้า ครั้งเองนะครับ งาน สาม ชั่วโมงเนี่ยแค่ครึ่งนาที ห้า ครั้งคือ สองจุดห้า นาทีเองนะครับ ไม่เสียงานครับ ต้องลองทำดูครับ ถ้าทำได้หรือไม่ได้อย่างไร เม้นมาคุยกันได้ครับ สวัสดีครับ